าตามที่เห็นกันนะคะตอนนี้ที่เห็นมันมีข่าวมาว่าเามีแชทหลุดระหว่างออฟฟี่คุยกับผู้ชายคนหนึ่งในเรื่องของในเรื่องของแบบเรื่องส่วนตัวค่ะคือคือก็ยอมรับคือนี่คือเอ็มคนที่คุยกับออฟฟี่ด้วยนะคะซึ่งขอบอกสถานะก่อนนิดนึงคือตอนที่คุยแชททั้งหมดที่ไปลงในพันทิปหรือแชร์กันต่างๆนานาเนี่ยมันเกิดขึ้นตอนที่ เราสองคนต่างก็เลิกกับแฟนไปแล้วนะคะคือคือมันอาจจะดูแบบคมันอาจจะดูเฮี้ยในสายตาคนอื่นที่แบบคือมันเป็นเรื่องของเรื่องของเรื่องส่วนตัวของเราสองคนแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยอยากจะบอกว่าเหตุผลที่เอ็มมาคุยกับออฟเพราะว่าเพราะว่าก็เดี๋ยวจะเล่าตั้งแต่แรกเลยนะเออจะเล่าอธิบายรายละเอียดตั้งแต่แรกเลยนะ อันนี้เป็นความจริงทั้งหมดนะไม่ได้แปลอะไรหรือใครโจมตีอะไรไปถามเขาได้ว่าเรื่องนี้มันจริงหรือเปล่านะเอ็มจะอธิบายตั้งแต่แรกเลยว่าตอนแรกก่อนหน้าที่จะมันเกิดเรื่องนี้ขึ้นมามีปัญหากันอยู่แล้วที่ว่าเอ็มไม่กลับบ้านใช่ไหมเอ็มไปนอนบ้านรุ่นน้องแล้วเอ็มกลับมาบ้านอีกวันหนึ่งใช่ไหมเอ็มก็เหมือนกับติดโน้ตไว้ให้บอกอกับแฟนเก่าว่าเออเดี๋ยววันนี้เอ็มก็จะออกไปข้างนอกอีกวันหนึ่งนะแล้วพอดีเอ็มออกไปไปหารุ่นพี่ไม่ได้เกี่ยวขอปเลยนะตอนก่อนนันนี้ก็คือไปแบบไปหารุ่นพี่ก็ไปกกิินนเเล้าไไไปปออะะะรรัตย่ี เสร็จแล้วพอดึกๆหน่อยเอ็มกลับมาแฟนเอ็มก็ติดแชทไว้เองว่าเออเขาจะเลิกกับเอ็มซึ่งเอ็มก็ไปคุยกับเขาใช่ปะว่าเออตกลงว่าระหว่างเรามันยังไงมันอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็เป็นฝ่ายบอกเลิกเอ็มเองเออตั้งแต่แรกซึ่งเอ็มไม่ได้เป็นฝ่ายบอกเลิกเขาหรือว่าไม่ใช่ว่าเรายังไม่ได้เลิกกันนะเว้ยและอย่างหนึ่งก็คืออ๊อฟเนี่ยเอ็มก็ไม่ได้เพิ่งรู้จักอ๊อฟเมื่อแบบอย่างที่ปั๊บเดือนอย่างที่ใครบอกมาเอ็มเคยรู้จักอ๊อฟมาตั้งแต่เมื่อประมาณ6เดือนที่แล้วอ่กอนบ สงการอี่ออมีนา <restaurants> ใช่ใช่ซึ่งตอนนั้นที่คุยเนี่ยก็ไม่ได้มีในเชิงชู้สาวแต่ด้วยความที่ฝ่ายนั้นนะคะคือเขาก็ค,าคงคิดไปต่างๆนา,นานาว่าแบบ hein, เออมันคือเข้าใจนะคะคือผู้หญิงคนอื่นมาคุยกับแฟนของเราเงี้ยมันก็ต้องคิดแล้วแต่นี่คือยุติโดยการที่หยุดคุยกันเพราะว่าไม่มไ,มไม่เคยเจอกันด้วยไม่ใช่ไม่เคยแต่ว่าแค่คุยด้วยความรู้สึกดีแต่ไม่ใช่แบบมาจีบตอนตอนนั้นออฟก็มีแฟนอยู่แล้วเอ็มก็มีแฟนอยู่แล้วก็คุยกันเป็นเพื่อนแล้วเราก็หยุดคุยกันเราก็ไม่ได้ก็แฟนไม่สบายใจก็เลย ก็เลยไม่ได้คุยกันไปแล้วหลังจากนั้นออฟฟี่ก็มีประเด็นที่ว่าเลิกกับแฟนด้วยทัศนคติที่ไม่แล้วก็ไม่ได้เกี่ยวกับเอ็มด้วยที่ออฟเลิกกับแฟนก็ไม่ได้เกี่ยวับไม่ได้เกี่ยวกับเอ็มเลยแม้แต่น้อยแล้วแล้วอีกอย่างหนึง่งหลายคนหลายคอมเมนต์ที่แบบว่า,วาอ,อ๋อโพสสเตตัสเป็นนางเอกร้องไห้เสียใจใช่ค่ะเสียใจจริงเลิกกับผัวใครไม่เสียใจบ้างแต่แต่ว่าในช่วงเวลาที่คุยกับเอ็มอองผ่านเบสแล้วแล้วยอมรับนะคะอันนี้ต้องขอโทษเบสด,ด้วยแล้วก็ขอโทษลูกหนูด้วยนะคะคือยอมรับว่า ส่วนหนึ่งเนี่ยด้วยความที่คบกันมา3ปีถามว่าออฟมีคุยกับเบสไหมหรือหรือพยายามที่จะทําให้มันดีที่สุดกว่าเดิมไหมมีค่ะออบฟี่คุยกับเบสบ้างแล้วแบบเหมือนกับว่าเออเราเราจะยังโอเคกันอยู่ได้ไหมหรืออะไรเงี้ยสุดท้ายมันก็ไปไม่รอดเอ็มเข้ามาในช่วงที่ห่างแล้วแล้วส่วนตัวคือเราเคลียร์ตัวเองกันทั้งคู่แล้วเลยเลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแต่ตอนนี้เนี่ยแชทที่หลุดออกไปมันเป็นแชทที่ ที่เกิดขึ้นในระหว่างที่เราคบกันเราเราเลิกกับแฟนมาแล้วเราคบกันแต่เราตอนแรกเราไม่ได้กะจะปิดบังเราแค่ยังไม่อยากให้ใครแบบรู้อะไรอย่างเงี้ยเพราะมันเร็วไปมันเราจะสุดมันเราก็คงที่เหมือนเหมือนจะไม่ดีจริงๆอ่ะนึกออกปะที่เราแบบคบกันเร็วแต่มันก็คือแบบเราแบบบรรจุตรงกันอ่ะจริงๆมันเป็นเรื่องของเหมือนกับว่าคนสองคนทะเลาะกันทะเลาะกับแฟนแล้วเลิกกับแฟนแล้วพอเวลาเราเลิกกับแฟนแล้วเราจะไปคยกับคนอื่น ซึ่งซึ่งมันมันก็เป็นเรื่องปกติแต่พอแบบเลิกกับคนอื่นแล้วไปพบแบบสมมติเอ็มมีผู้หญิงคนใหม่ผู้หญิงคนใหม่คนนั้นที่จะไม่ใช่แฟนเก่าของเอ็มเนี่ยเอ็มเอ็ม,อม,อมว่าจจะคบกับคนใหม่ไปเลยก็ได้แต่พอดีคนนั้นเนี่ยมันคือออฟฟี่แม็กซิมคนที่มีชื่อเสีงยงอันนี้ก็เลยมันมันกลายเป็นเรื่องที่ท,ที่ที่มันหลายคนมันรับไม่ได้ออฟฟี่เข้าใจนะคะตั้งแต่ตั้งแต่เป็นออฟฟี่มาเนี่ยออฟฟี่ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะต้องมาปฏิบัติตัวให ให้ใครชอบหรือว่าให้ใครมารู้สึกดีด้วยแต่เผอิญที่ว่ามันดังด้วยตัวของออฟพี่เองออฟพี่เป็นตัวของตัวเองจนทุกคนชื่นชอบอันนี้ขอบคุณมากนะคะแต่แต่ตอนนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องเรามันเป็นเรื่องส่วนตัวแล้วออฟพี่ทุกคนบอกว่าหมดศรัทธาในเรื่องของการสวดมนต์หรือความกระตันยูเลี้ยงพ่อแม่ซึ่งทุกวันนี้ถ้าอ้อไม่ถ้าอา้าอไม่ทําอย่างนั้นจริงๆอะคะ่ะ ชีวิตอ๊อาไม่เป็นอย่างนี้หรอกแล้วอีกอย่างวันนี้ที่อ๊อาจะออกมาพูดคือคือรู้สึกผิดจริงๆที่รู้สึกว่ามันเร็วไปสําหรับการที่เราจะมาคบกันแต่เราอ่ะเราสองคนหาหน้าเข้าหากันแล้วรู้สึกว่าเรารู้สึกดีต่อกันแต่ในในส่วนของหลังจากนั้นที่เลิกอ๊อฟพี่ได้มีการถามถามเอ็มก่อนแล้วว่าจะเอายังไงกับแฟนเก่าเพราะว่าดูเขาเหมือนจะยังไม่อยากเลิกแต่ก็กลับไปเคลียร์กลับไปคุยเอ็มยืนยันแล้วว่ามันมันมันไม่น่าจะไปแล้วส่วน ส่วนเรื่องเรื่องเอาตรงๆนะคะเรื่องแชทเนี่ยค่อนข้างที่จะดูแรงหรืออะไรเงี้ยแต่เอาพี่บอกเลยะะเขาพี่เป็นคนตรงๆปกติแล้วเป็นคนหยาบคายเป็นเรื่องปกติใครคุยกับแฟนก็ต้องคุยอย่างนี้ทั้งนั้นเปล่าแล้วอย่างที่อบอกว่าเฮ้ยเอาเพิ่งเคยเจอกันเอากันแล้วเหรออันนี้ขอพูดตรงๆเลยนะคะคือคือเราเคยคุยกันมารู้สึกดีกันไม่ใช่ว่าไม่รู้จักในใิสัยใจคอนะคะแต่ว่ามันเหมือนกับว่า มันมาแทนที่อ่ะออฟฟี่ออฟออฟี่เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งนะคะขอร้องล่ะคือเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่อยากมีความรักดีๆชีวิตมีทุกอย่างแล้วยกเว้นรักดีๆถามว่าพูดอย่างนี้ก็หมายถึงดูถูกเวสไม่ใช่นะคะเวสเป็นคนดีมากๆเป็นคนที่ดีมากๆสําหรับออฟฟี่นะคะแต่ด้วยความที่ทัศนคติเราไม่ตรงกันเราเลยไปกันไม่ได้อย่างน้อยคือวันนี้ออฟฟี่ก็รู้สึกผิดเพราะว่าเวสก็เพิ่งรู้เรื่องเพราะว่าทาไมถึงเงียบออฟฟี่พูดเลยว่า คืออ๊อฟฟี่ก็กะจะดูเอ็มไปเรื่อยๆด้วยแล้วอีกอย่างหนึง่งในเรื่องมีอะไรกันมีการป้องกันอยู่แล้วค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งอ๊อฟฟี่อายุ26แล้วเอ็มก็อายุ26่เราอายุเท่ากันแล้วก็วุฒิภาวะมีสติสัมปชัญญะดีอ๊อฟฟีใหญ่แล้วอ๊อฟฟี่โตทุกอย่างคือไม่ใช่เด็กแบบมสามเพราะว่าพี่โตทุกอย่างทําอะไรเองทํางานมีความรับผิดชอบเลี้ยงพ่อแม่ทําทุกอย่างแล้วพี่ออฟฟี่เชื่อว่าความสุขในชีวิตมันมีไม่มากหรอกก็แค่แบบอยููู่่่่่กกกัับผผ้้้ชาาายททีีีเรรรรแตตตอนน,นสึิดงว คนคิดว่าคนคิดว่าออฟฟี่เนี่ยไปแย่งเขามาแต่จริงๆแล้วออฟฟี่ไม่ได้เป็นฝ่ายที่จะไปคือถ้าเกิดเขายังรักกันดีอยู่หรือว่าหรือว่าหรือว่าเขาไม่ได้อยากจะเลิกด้วยตัวเขาเองเนี่ยออฟฟี่ก็ไม่สามารถไปดึงเอ็มได้เขาเป็นคนบอกเลื่เราเองแต่ถามเขาดูก็ได้ไหมาจริงหรือเปล่าหนึ่งดนะับคือคือคือยังไงก็ต้องขอโทษผู้ใหญ่นะคะวันนี้อ๊อี่ขอโทษผู้ใหญ่ขอโทษ ขอโทษแฟนเก่าแล้วก็ขอโทษทุกคนที่รู้สึกผิดหวังในตัวออฟฟี่แต่วันนี้ออฟฟี่พูดความจริงทุกประการแล้วนะคะแล้วขอโทษเบสขอโทษแฟนเก่าเอ็มในส่วนตรงที่ว่าอาจจะทําให้เสียความรู้สึกที่ว่าแบบเขาคงคิดว่าเราไปแอบออแอบทํานู่นทํานี่กันแต่จริงแล้วอะทุกสิ่งทุกอย่างเราเคลียร์ตัวเองแล้วมันอาจจะเร็วเกินไปแต่จริงแล้วเราสองคนม,มั่นใจในคําตอบมากๆแต่พอการเลิกกันใหม่ๆเนี่ยอาจจะคุ้มเคือว่าเอ็มอาจจะแค่ งอนหรือน้อยใจหรือเปล่าแต่การตัดสินใจของเอ็มครั้งนี้คือเลิกจริงๆแล้วออฟเนี่ยล่าสุดได้มีการคุยกับเบสไหมมีค่ะอันนี้ยอมรับนะคะเพราะเรายังเสียดายความรักและความดีของเขาอยู่แต่ถามว่าตอนนี้เนี่ยมันมันมันมีคนที่เข้ามาในชีวิตแล้วทําให้เรารู้สึกว่ามีความสุขอีกรอบนึงอะคะ่ะเลยเลย,เลยรู้สึกว่าเบสน่าจะเจอคนที่ดีกว่านี้อะไรเงี้ยพี่ขอโทษขอโทษอีกครั้งนะคะขอโทษเบสขอโทษทุกคนขอโทษที่ทาให้ผิดหวังแต่นี่คือเรื่องจริงจากใจนะคะแชททั้งหมดที่เกิดขึ้น แชทที่ได้เห็นกันมันเป็นเรื่องส่วนตัวของออฟฟี่จริงๆค่ะซึ่งเราคุยกันตอนที่สถานะของเราสองคนไม่ได้ไม่ได้ปล่กมันแล้วใช่ค่ะมันมันเป็นตรงนั้นจริงๆแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเรื่องที่ว่าเราเคยคุยกันแล้วเคยจับได้แล้วครั้งหนึ่งจริงๆเรื่องนั้นเนี่ย พี่เข้าใจผู้หญิงค่ะคือเขาก็คงคิดว่าเราคุยกันไปไกลแค่ไหนแล้วแต่จริงมันมันไม่มีอะไรกันนะเขาก็เห็นใช่ไหมมันไม่มีอะไรเลยก็คือจับได้ก็คือเพื่อความสบายใจก็ให้เขาบอกไปใช่เราก็ไม่มีอะไรเพาพี่ก็มีแฟนแล้วพี่ก็ยังคุยกับแฟนพี่อยู่คือมันมันปกติดีแต่แค่ว่าพอเราเลิกกับแฟนทุกคนก็จะหันแบบคนต่อไปเราชอบคนนี้เราเราโอเคกับคนนี้อะไรอย่างเงี้ยพี่ไม่สามารถไปบังเขาให้ใครมาชอบเราได้แล้วไม่ใช่ว่าเป็นไม่ใช่ว่าคิดว่าตัวเองดังแล้วจะแบบแย่งใครเข้ามาได้คือ เราเลิกกาแฟแล้วเราก็มีสิทธิ์มีคนใหม่อะมันเป็นแบบทำไมอะเราไม่มีสิทธิ์ไปรักใครเลยอะเพราะถ้าเราเลิกกาแฟแล้วอะเราต้องอยู่คนเดียวเสียใจอะไรนี้ไปตลอดเลยใช่ปะมันก็ไม่ใช่เขาก็เป็นคนเหมือนกันนะเขาเขาก็เป็นคนคนหนึ่งเขาก็ต้องการคนมารับคนมาดูแลเหมือนกันใช่ปะทุกวันนี้เขาก็เครียดเครียดหลายเรื่องเครียดทุกอย่างงานการก็ไม่ได้ทำเออเพราะคนไปโจมตีเขาโดยที่ไม่ได้เข้าใจอะไรเลยเอออะไรเงี้ยไม่ได้ฟังเขาพูดไม่ได้ฟังทุกอย่างที่มันเป็น ไม่รู้จะพูดยังไงขอโทษขอโทษแล้วกันค่ะขอโทษที่ที่เราเราเราครบกันแล้วเรื่องมันเร็วเร็วจนจนออฟฟี่คิดว่าคนคงรับไม่ได้แล้วอย่างหนึง่งเราคุยกันดีแล้วค่ะออฟฟี่มีการพูดกับเอ็มแล้วว่าเอาอยัางไงออฟฟี่รู้นะคะออฟฟี่ผิดในส่วนที่แบบว่าเออมันคาบเกี่ยวรว่าเป็นคนต่อไปอ่ะแต่แบบ จะตอบย้ําหรือสะดาหรืออะไรหลังจากนี้ได้หมดเลยนะคะออฟฟี่ออฟฟี่แค่ขอพูดความจริงแล้วพูดไปหมดแล้วแล้วทำดีที่สุดแล้วค่ะแล้วแล้วหลังจากนี้หลังจากหลังจากนี้จะจะเป็นยังไงหรือหมายความว่าเอจะขุดอะไรขึ้นมาอีกออฟฟี่ว่าคงไม่มีแล้วค่ะทุกอย่างเป็นเรื่องจริงหมดแล้วตอนนี้ความสัมพันธ์ของเราตอนนี้ออฟถามเอ็มเอ็มถามออฟตอนนี้เราโอเคกันใครจะรู้สึกว่า เธไปแย่งเขามาคงไม่มีความสุขหรือเลยเอะไรก็แล้วแต่แต่ตอนนี้เอารู้สึกดีกับผู้ชายคนนี้ผู้ชายคนนี้ก็รู้สึกดีกับออฟแล้วเราก็จะทําปัจจุบันให้ดีที่สุดเพราะว่าการคบกันอะ่ะมันไม่ใครมไม่มันไม่มีใครรู้หรอกว่าคนนี้จะเป็นคู่ครองเราไปตลอดหรือเปล่าแต่แต่แต่โฟก,กัสที่ปัจจุบันว่าเอาเราเราจะต้องทําตรงนี้ให้ดีที่สุดอ่ะเพราะไม่งั้นต่อไปมันจะดีได้ไงถ้าวันนี้ยังไม่ดีเลยเนี่ยคือคือเอ็มก็ดูแลอวอพี่ดีมากแล้วอีกอย่างหนึง่งออฟก็รู้สึกดีตรงที่แบบออฟโกหกเบสค่ะแต ในเรื่องของในเรื่องของแบบว่ายังรักกับเบสดีอยู่แล้วแล้วมามาเจอเอ็มนะคะคือคือเอ็มเข้ามาในช่วงระยะเวลาที่ออฟฟี่ห่างและเลิกแล้วจริงๆแต่ตอนนี้เนี่ยเรื่องของเอ็มออฟยังไม่ได้บอกเพราะยังไม่พร้อมที่จะบอกว่ามีใครยอมรับค่ะคือห่วงก้างมากที่จะเห็นเบสไปมีคนอื่นแต่ด้วยความที่ออฟฟี่เป็นคนเห็นแก่ตัวอันนี้เห็นแก่ตัวยอมรับจริงๆคะ่ะแต่ตอนนี้เนี่ยคือไม่ใช่ว่ารู้สึกว่า อยากได้ทั้งสองคนนะคะตอนนี้กําลังเลือกแต่มันอยู่ในภาวะที่แบบว่าออฟฟี่ต้องตัดสินใจจริงๆแล้วออฟฟี่ก็คิดอยู่แล้วว่าต่อไปมันจะเป็นยังไงแต่แต่แต่แค่ตอนนี้มันมีแชทหลุดออกมาก่อนแล้วซึ่งแชทนั้นเนี่ยมันก็เป็นแชทของเราสองคนที่ท,ที่เราเคลียร์ตัวเองกันมาเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้เข้าใจนะคะจะด่าหรือจะเกลียดอะไรจะไม่ชอบออฟฟี่ที่ออฟฟี่จะมาพบกับผู้ชายคนนี้แต่ทุกอย่างมันอยู่ในขั้นตอนที่ถูกต้องแล้วแล้วมันยากที่จะเข้าใจออฟฟี่เข้าใจค่่่ะแตวา แล้วพี่ทำดีที่สุดแล้วตรงนี้ส่วนส่วนแฟนของเอ,เอ็มจะบอกอะไรเขาเอ็มพูดความจริงไปหมดแล้วทุกอย่างที่พูดมาก็คือความจริงหมดแล้วไม่ได้มีอะไรที่มันเป็นเรื่องโกหกเลยคือชอบมีแฟนอยู่แล้วอ่ะเอ็มก็ไม่คิดจะไปยุ่งกับออฟเอ็ม,อมก็ไม่ชอบไปยุ่งกับแฟนคนอื่นเหมือนกันมันไม่ใช่ที่สัตเออแต่ตอนที่มาหาอ,อะ่ะ เอ็มรู้อยู่แล้วว่าเอ็มต้องเลิกกับ,ก,บกับแฟนอะใช่ไหมแต่เราก็เราจะไปบอกแฟนเก่าเราปะวะว,ว่าเราจะมามาหาผู้หญิงคนใหม่ใช่ปะเราก็ไม่ได้คุยกันด้วยเราก็ทะเลาะกันด้วยถูกปะเออ,อเรื่องที่เขากโกรธแค้นมันก็คงจะเป็นธรรมดามเขาพ่ออีกฝ่ายหนึ่งคือขอบอกตรงนี้คืออีกฝ่ายหนึ่งเขาอาจจะยังไม่ยอมรับที่จะเลิกไม่แต่เขาไม่คอบอกเลิกเราเองเราไม่ได้เป็นคนบอกเลิกเขาด้วย จริงจริงถามเขาก็ได้แต่เราพูดเขาไม่ได้เพราะว่ามันที่เราแค่มีใหม่เร็วเกินไปอ่ะคือตอนนี้มันมันคงเร็วเกินไปที่ที่ทุกคนจะรับได้ว่าแบบเฮ้ยยูทำไมอยู่ดีๆมาอย่างนั้นจริงๆถ้าผู้หญิงที่เป็นแฟนใหม่ของเอ็มมานั่งอยู่ตรงนี้แล้วไม่ใช่ออฟฟี่มันอาจจะเป็นเรื่องปกติก็ได้แต่ตอนนี้มันเป็นเพราะออฟฟี่แล้วพี่ยอมรับค่ะเพราะว่าทุกวันนี้ชีวิตมันอยู่มันมันโดนมันมันมาอยู่ในที่สว่างโดยปริยายเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่ออฟฟี่โพสออฟสาบาน จักใจนะคะทุกอย่างที่ออฟฟี่เป็นเด็กไอดอลมาเพราะว่าออฟฟี่เพาะพูดความจริงทุกประการแล้ววันนี้ก็ยังยืนยันที่จะเป็นตัวของตัวเองและยังพูดความจริงอยู่ถ้าวันนี้จะโกรธจะเกลียดกันเพราะว่าเรื่องที่ออฟฟี่พูดความจรงิงออฟฟี่ยอมรับผิดทุกประการค่ะยังไงฝากขอโทษทุกคนด้วยค่ะ